မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။
ႁၢႆႉ ႁၢႆႉ ၸဝ်ႈၶွင်ဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်။
မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးဝၼ်းၵိူတ်ႇလၢၼ်ၶႃႈၼႃႇ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ။ ၶဝ်ႈမႃးဝၼ်းၵိူတ်ႇလၢၼ် ၼွင်ႉတူၼ်ၶဝ်ၶႃႈၼႆႉ။ ဝၢႆး เจ้าของวันเกิด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องต้นข้าว อายุเท่าไหร่เอ่ย 5 ขวบเหรอ ไม่ใช่เหรอ 4 นิ้วไม่ใช่เหรอ 4 นิ้ว 4 นิ้ว เอากลายเป็น 10 ขวบ มันเหลือเลย 10 ขวบค่ะ น้องต้นข้าวเลยนะ สวัสดีครับ น้องต้นข้าว วันนี้มาวันเกิดหลานเนี่ยค่ะเนาะ เพราะว่าၵူၼ်းၵေႃႈၼမ်ၶႃႈၼႃႇၶႃႈ။ สนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเป่าเค้กนะคะ เดี๋ยวเราเป่าเค้กกันต่อ อันนี้ก็จัดเค้กให้หลานอยู่นะคะ เจ้าของวันเกิดค่ะทุกคน สาวน้อย
อธิษฐานก่อน อย่าเพิ่งเป่า
อธิษฐานก่อน หลับตา ขอให้ลูกเรียนเก่งๆ ค่ะ ให้เป็นเด็กดี
ให้เรียนหนังสือเก่ง
ๆ ไหว้ด้วย ยกมือไหว้ด้วย สาธุด้วย เก่งมากค่ะ สาธุด้วย หลับตาด้วย หลับตาด้วยค่ะ หลับตาด้วย เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เป่าเลย เนี่ย
ว้าว เป่าเค้กเรียบร้อยนะคะทุกคน สตรอเบอรี่
มันกินก่อนนะมึง
เจ้าของวันเกิดกินเลยลูก
ให้น้องอ่านมัน
อันนี้เย็นหลาน เย็นหลาน อันนี้คือของวันเกิดหลาน
ใหญ่นะ
กินแล้ว
มีนะ
ฝาปินอยู่
อร่อย อร่อยมาก
ลูกก็เป็นแม่ญิง
สนุกสนานฮะ กูก็ฮะ สนุกสนานฮะ กูก็ฮะ แม่ก็กินเค้ก แล้วก็มาต้มกันตั้งน้องบอนเทีย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ